วิธีการวาดคิ้วให้เหมือนจริงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าขนคิ้วของคนเราเนี่ยมันไม่ได้เรียงตัวกันแบบเป็นเส้นยาวไปเส้นเดียวนะคะ แล้วแต่ว่าใครเนี่ยไปกันคิ้วมาหรือว่าไปแต่งคิ้วมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวิธีการวาดนะคะก็คือให้เราลองสีพื้นคิ้วก่อนค่ะเป็นสีอาจจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้พู่กันนะคะเบอร์เล็กๆนะคะปลายแหลมๆนะคะจิ้มสีไปแล้วก็ สานเส้นนะคะไปตามแนวคิ้วนะคะที่เรามองเห็นจากรูปภาพหรือเอาง่ายๆนะคะแล้วก็ดูจากแบบของเราหรือว่าดูจากคิ้วเพื่อนก็ได้นะคะ อย่าลืมเก็บรายละเอียดตรงหัวคิ้วด้วยนะคะ